คุณอยากทำงานไปจนถึงอายุ หกสิบ จริงๆหรือ หรือจริงๆแล้วคุณแค่อยากมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาให้กับตัวเอง แต่คุณแค่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คลิปนี้เดี๋ยว Mariam จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้เลยค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ คนส่วนใหญ่จะเริ่มคิดเรื่องการเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่ง Mariam รู้สึกว่ามันช้าไปแล้วค่ะทุกคน พอถึงวันนั้นเงินเก็บก็ไม่พอนะคะ ต้องไปพึ่งเงินลูกหลาน ต้องพึ่งเงินบำเหน็จบำนาญ เผลอๆยังต้องทำงานไปทั้งชีวิตค่ะ เราจะเห็นคนอายุมากแล้ว แต่ยังต้องทำงานหนักอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเรามีความรู้วันนี้เราสามารถวางแผนให้กับตัวเองได้เลยค่ะ แล้วยังมีสถิติยังบอกอีกนะคะว่าคนไทยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทในบัญชีค่ะ แต่วันที่เราต้องการเกษียณนั้น เราต้องมีเงินอย่างน้อยๆ สี่ถึงห้า ล้านบาท ถึงจะเพียงพอกับการใช้หลังเกษียณ นี่คือช่องว่างที่ทำให้คนลำบากและไม่สามารถเกษียณได้ในอนาคต แต่ข่าวดีก็คือถ้าคุณอยากเกษียณให้เร็ว คุณแค่เริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแรมจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถไปวางแผนให้กับตัวเองได้เลยค่ะ ลองคิดง่ายๆนะคะทุกคน ถ้าวันนี้คุณอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วคุณสามารถเก็บออมลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาท วันที่คุณอายุ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ปีเนี่ย คุณสามารถที่จะเกษียณกว่าคนที่เริ่มตอนอายุ สามสิบห้า ปีหรือ สี่สิบ ปีแล้ว แปลว่าคนที่เริ่มก่อนมักจะได้ผลตอบแทนและสามารถเกษียณได้เร็วก่อน และยังไม่นับเงินปันผลที่เขาได้กินระหว่างทางด้วยนะคะ ทีนี้ต้องทำยังไงล่ะ Mariam จะให้ สี่ เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถเริ่มไปทำได้เลยค่ะ หนึ่งก็คือให้คุณเขียนอายุของตัวเองนะคะ ว่าปัจจุบันตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ และคุณต้องการเกษียณตอนอายุกี่ปีนะคะ คุณเขียนมาได้เลยค่ะ สองก็คือเขียนว่าคุณต้องการเงินวันเกษียณนั้น คุณต้องการใช้เดือนละกี่บาท สมมติว่า Mariam ตั้งเป้าไว้ไว้ว่า Mariam ต้องการเกษียณตอนอายุ สี่สิบห้า ปี วันที่ Mariam อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย Mariam ต้องการเงินหลังจากวันเกษียณนั้นน่ะ เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณกี่บาท เอาเท่าที่เรารู้สึกว่าเพียงพอกับการดำรงชีวิตของเราในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะคะ สาม ให้คุณเริ่มศึกษาการลงทุนค่ะ และเริ่มเอาเงินไปลงทุนบ้างนะคะ ไปลงทุนในหุ้นกองทุน อี ที เอฟ รี หรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ ทองคำก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคน เอาเงินไปวางนะคะ รายได้ได้มาต่อเดือนเนี่ย เจียดได้กี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจียดไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆที่คุณมีความรู้ ต้องเข้าใจในสิ่งที่คุณลงทุนด้วยนะคะ เพราะเงินส่วนนี้นะคะ จะพาให้คุณสามารถเกษียณได้เร็วขึ้นในอนาคต สี่ ก็คือให้คุณป้องกันความเสี่ยงด้วย โดยการเก็บเงินออมสำรองฉุกเฉินอย่างน้อยๆ หก เดือนขึ้นไปค่ะ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะคะ คุณสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้มาช่วยได้ค่ะ จำไว้นะคะทุกคนว่าการเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เยอะนะคะ คนมีรายได้เยอะ คนที่ทำงานมีความรู้เยอะ รายได้เยอะ แต่ถ้าไม่วางแผนก็มีโอกาสที่จะเกษียณไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับเวลาค่ะว่าคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่ทำให้คุณเกษียณได้เร็วขึ้นเท่านั้น สุดท้ายวันที่เรามีอิสรภาพทางการเงินมากพอแล้วอ่ะมันทำให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะทำหรือไม่อยากทำงานที่เราเคยทำแล้วมันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไม่อยากไปเจอผู้คนไม่อยากไปอยู่ในสังคมที่คุณไม่อยากอยู่ คุณสามารถเลือกให้กับตัวเองได้ค่ะ ว่าวันนี้คุณอยากทำหรือไม่อยากทำคุณอยากไปใช้ชีวิตแบบไหน คุณสามารถดีไซน์ชีวิตของตัวเองได้ทำงานตอนไม่มีเงินกับทำงานตอนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วอ่ะความสนุกและความสุขมันต่างกันมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไปวางแผนเรื่องการเงินกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคุณอยากวางแผนการเกษียณไปทีละจุดทีละขั้นตอนนะคะ Mariamมีคลิปวิดีโอสอนให้ฟรีเลยค่ะทุกคน พิมพ์คำว่า เค เอ หนึ่ง ในช่อง inbox ของช่องของ Mariam นะคะ เดี๋ยว Mariam จะส่งวิดีโอไปให้กับทุกคนได้ไปเรียนฟรีๆกันเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Mariam ด้วยนะคะ เจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ